สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกราฟของค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนกันนะคะ ยกตัวอย่างแรกครูบอกว่าจงเขียนกราฟของส่วนจริงของ z ที่น้อยกว่า สอง เขียนยังไง ในที่นี้เรามาดูกัน ครูจะให้ค่า z เนี่ยมีค่าเท่ากับ x บวก yi นั่นหมายความว่าณตอนนี้เราก็จะได้ส่วนจริงของ x บวก yi เนี่ยน้อยกว่าศูนย์เอ้ยน้อยกว่าสอง แล้วยังไงต่อคะ เขาให้หาส่วนจริงใช่ไหมคะ ส่วนจริงคืออะไร ส่วนจริงคือค่า x แสดงว่าเราต้องเขียนกราฟของค่า x ที่น้อยกว่าสอง เราก็มาวาดกราฟกราฟมีแกน x แล้วก็แกน y x น้อยกว่าสอง ถ้าตรงนี้คือสอง น้อยกว่าสองก็คือกราฟยังไง แสดงว่าสองเอาไหม ไม่เอา ถูกไหมคะ เราก็จะปะตรงที่สอง และน้อยกว่าสองก็คือระบายตรงแถบนี้ ก็จะได้กราฟออกมาถัดไปตัวอย่างที่สองบอกว่าจงเขียนกราฟของส่วนจินตภาพของ i บวกกับสังยุคของ z เท่ากับสี่ เหมือนเดิมค่ะ ครูจะให้ค่า z เนี่ยเท่ากับ x บวก yi นั่นหมายความว่าณตอนนี้เรากำลังหาส่วนจริงของ i บวกด้วยสังยุคของ z คืออะไรก็คือ x ลบ yi เท่ากับสี่จากนั้นส่วนจริงคืออะไร เอ้ย ส่วนจินต ส่วนจินตภาพคืออะไร ดูสิ ส่วนจินตภาพก็คือ i ลบ yi ใช่ไหมคะ ส่วนจินตภาพ อุ้ย ส่วนจินตภาพ ส่วนจินตภาพคืออะไร ส่วนจินตภาพก็คือ หนึ่งลบ y จะเท่ากับสี่ก็จะได้ว่า y เท่ากับเท่าไหร่ y เท่ากับลบสาม ดังนั้นเวลาวาดกราฟเราก็มาวาด มีแกน x แล้วก็แกน y y เท่ากับลบสาม หนึ่ง สอง สาม ลบสามอยู่ตรงนี้ กราฟของ y เท่ากับลบสามก็คือกราฟเส้นสีเขียวตรงนี้ หรือตัวอย่างที่สาม บอกว่าจงเขียนกราฟของค่าสัมบูรณ์ของ z บวก i เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ z ลบ i อ่ะเขียนยังไง ในที่นี้เราก็จะให้ z มีค่าเท่ากับ x บวก yi เหมือนเดิมนะคะ กราฟที่เราต้องการหาก็คือกราฟของ x บวก yi บวก i ค่าสัมบูรณ์นะคะ แล้วก็ค่าสัมบูรณ์ของ x บวก yi ลบ i จากนั้นเราก็จะหาค่าสัมบูรณ์ ค่าสัมบูรณ์หาจาก square root ส่วนจริงกำลังสองก็คือ x กำลังสอง บวกส่วนจินตภาพกำลังสองก็คือ y บวกหนึ่งกำลังสอง จะเท่ากับ square root x กำลังสองแล้วก็บวกกับ y ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง จากนั้นครูจะใช้วิธีการยกกำลังสองทั้งสองข้างนะคะ ยกกำลังสองทั้งสองข้างก็จะได้ x กำลังสองบวก แล้วครูจะกำลังสองเลยนะ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองจะเท่ากับ x กำลังสองบวกหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองอ่ะ ตัวไหนที่สามารถหักล้างกันได้เราก็จะหักล้างกัน อย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็จะได้ว่า สี่วาย เนี่ยมีค่าเท่ากับศูนย์ แสดงว่า y ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์ เราก็จะมาวาดกราฟ y เท่ากับศูนย์ ครูวาดตรงข้างๆตรงนี้นะ มีแกน x แล้วก็มีแกน y y เท่ากับศูนย์คือตรงไหน ก็จะได้กราฟที่ y เท่ากับศูนย์ก็คือกราฟสีเขียวตรงนี้นะคะอ่ะถัดไปดูที่ตัวอย่างที่สี่ จงเขียนกราฟของค่าสัมบูรณ์ของ z ลบกับสองบวก i เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ z บวกสองบวก สาม i นะคะ ก็เราจะให้ z เท่ากับ x บวก yi เหมือนเดิม กราฟที่เราต้องการหาก็คือกราฟของค่าสัมบูรณ์ของ x บวก yi ลบกับสองบวก i เท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ x บวก yi บวกกับสองบวก สาม i แล้วเราก็จะหาค่าสัมบูรณ์กันนะคะ อ่ะรวมก่อนดีกว่า อ่ะรวมก่อน รวมก่อนก็จะได้เป็น x ลบสอง อันนี้คือส่วนจริง ใช่ไหม ส่วนจินตภาพก็จะได้เป็น y ลบหนึ่ง i เท่ากับ x บวกสอง นี่คือส่วนจริง ส่วนจินตภาพก็จะได้เป็น y บวก y บวกสาม คูณกับ i แล้วเราก็จะจัดการหาค่าสัมบูรณ์กันนะคะ ก็จะได้เป็น x ลบสอง ทั้งหมดกำลังสอง บวกกับ y ลบหนึ่ง ทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับ square root x บวกสอง กำลังสอง บวกกับ y บวกสาม กำลังสอง นะคะ ก็ใช้วิธีการยกกำลังสองทั้งสองข้างเหมือนเดิมเนาะ เพื่อให้รูทหาย แล้วครูก็จะยกกำลังสองตัวในวงเล็บเลยนะคะ ก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังก็จะได้ สี่ เอ็กซ์ บวกหลังกำลังสอง สองกำลังสองก็ได้สี่ บวกกับหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังอ่ะบวกหลังกำลังสองนะคะ ต่อไปก็ x กำลังสองบวก สี่ เอ็กซ์ บวกสี่ ถัดไปก็ y กำลังสองบวก หก y บวกเก้าใช่ไหมคะ ตัวไหนที่หักล้างกันได้เราก็จะทำการหักล้างกันไปอ่ะ จากนั้นก็จะนำมารวมกันนะคะ ครูย้ายลบ สี่ เอ็กซ์ มาฝั่งนี้นะ ได้เป็น แปด เอ็กซ์ แล้วก็ลบ สอง วาย ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งก็จะได้เป็นบวก สิบ วาย แล้วก็ สี่ ตัวนี้หักล้างได้ด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ครูจะย้าย เก้า ไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เก้า ตัวนี้ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับ ลบแปด ใช่ไหมคะ ตรงนี้จะกลายเป็นตรงนี้แก้ไขนะคะ จาก สอง วาย ใช่ไหม จากลบสอง ใช่ไหม ย้ายมาบวกหก ก็จะได้เป็นแปดเนาะ อ่ะ จากนั้นครูจะใช้แม่แปดหารตลอดนะคะ แล้วก็กลับฝั่งนิดนึง ก็จะได้เป็น x บวก y เท่ากับลบหนึ่ง ใช่ไหม แล้วเราก็จะมาวาดกราฟกันค่ะ วาดกราฟโดยที่ ก็เขียนแกน x แกน y ออกมา ก็แทนไป กรณี x เป็นศูนย์ใช่ไหม y ก็จะได้เป็นลบหนึ่ง ก็จะได้จุดอยู่ตรงนี้ เขียนกราฟเส้นตรงนะคะ กรณี y เป็นศูนย์ก็จะได้ x เป็นลบหนึ่งเหมือนกัน ก็จะได้จุดอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็สามารถลากจุดได้เลย ก็จะได้กราฟออกมา อ่ะ ถัดไปดูที่ตัวอย่างที่ห้านะคะ จงเขียนกราฟของค่าสัมบูรณ์ของ z ลบสองบวก สาม ไอ น้อยกว่าสาม อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะให้ z เนี่ยเท่ากับอะไร ก็จะให้ z อะมีค่าเท่ากับ x บวก yi เราต้องการหาค่าสัมบูรณ์ของ z ลบสองใช่ไหมก็คือ x บวก yi ลบสองแล้วก็บวกกับ สาม ไอ น้อยกว่าสาม ก็จะเป็น x ลบสองอันนี้คือส่วนจริง ส่วนจินตภาพเป็น y บวก สาม ไอ น้อยกว่าสาม แล้วก็หาค่าสัมบูรณ์ หาค่าสัมบูรณ์ได้เป็น x ลบสองทั้งหมดกำลังสองบวกกับ y บวกสามทั้งหมดกำลังสองน้อยกว่าสาม จัดการกำลังสองทั้งสองข้างนะคะ ก็จะได้เป็น x ลบสองทั้งหมดกำลังสองบวกกับ y บวกสามทั้งหมดกำลังสองน้อยกว่าสามกำลังสอง นักเรียนจำสมการนี้ได้ไหม สมการนี้คืออะไร หรือถ้าใครจำไม่ได้นักเรียนดูตรงนี้ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองจำได้ไหม อันนี้มันคือสมการวงกลมใช่ไหมคะ ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็คือสมการวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดอะไร จุดศูนย์กลางมันจะอยู่ที่จุด เอช เค แสดงว่าณตอนนี้ h ของเราเท่ากับเท่าไหร่ h จะเท่ากับสอง แล้วก็ k เท่ากับสามใช่ไหมคะ ตอนนี้เราต้องวาดสมการวงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่สองลบสาม แล้วก็รัศมี รัศมีก็คือสาม อ่ะ เราก็จะวาด แกน x แกน y รัศมีสองลบสามมาอยู่ตรงไหน ให้หนึ่งช่องต่อหนึ่งหน่วยแล้วกันนะคะ สอง แล้วก็ลบสามก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ ใช่ไหม ไม่ใช่รัศมีจุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางอยู่ที่สองลบสาม รัศมีเท่ากับสามหน่วย แสดงว่าเดี๋ยวมันก็ต้องเป็นวง ที่รัศมีเป็นสามหน่วยเนี่ย จุดไว้อย่างนี้ แล้วทีนี้เขาบอกว่ารัศมีต้องน้อยกว่าสาม เอ้ย ไม่ใช่ เนี่ย ตรงเนี้ย ค่าของสมการเนี่ยค่ะ ต้องน้อยกว่าตรงนี้ นั่นหมายความว่ามันคือวงกลมที่อยู่ในวง แล้ววงกลมนั้นอ่ะ มันใช้เครื่องหมายน้อยกว่า แสดงว่าพวกเราอ่ะก็ต้องใช้แบบจุด ไข่ปลาลากมา จากนั้น อันนี้หมายความว่าเราต้อง มันใช้คำว่าน้อยกว่าใช่ไหมคะ น้อยกว่าก็คือเอาพื้นที่ด้านในวงกลม ก็แรงเงาด้านในวงกลม ถัดไปข้อที่หกนะคะ บอกว่าจงเขียนกราฟแสดงค่าสัมบูรณ์ของ z มากกว่าหรือเท่ากับสาม และค่าสัมบูรณ์ของ z ลบสองน้อยกว่าสองอ่ะทำยังไง เหมือนเดิมเนาะ ในที่นี้ให้ z เท่ากับ x บวก yi แสดงว่านะตอนนี้มันต้องมีกราฟอยู่ด้วยกันสองกราฟนะคะ มาดูกราฟแรกกันก่อน กราฟแรกก็คือค่าสัมบูรณ์ของ z z ก็คือ x บวก yi มากกว่าหรือเท่ากับสาม ก็หาค่าสัมบูรณ์ออกมา ตรงนี้จะได้เป็น x กำลังสองบวก y กำลังสอง มากกว่าหรือเท่ากับสามนะคะ ยกกำลังสองทั้งสองข้าง ได้เป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองมากกว่าหรือเท่ากับสามกำลังสอง อันนี้ก็กลายเป็นกราฟของอะไร วงกลมเหมือนเดิม และก็อีกกราฟหนึ่งที่เราต้องวาดก็คือ ค่าสัมบูรณ์ของ z ลบสองก็คือ x บวก yi ลบสองน้อยกว่าสอง ก็หาค่าสัมบูรณ์เลยเนาะ ค่าสัมบูรณ์จะได้เป็น x ลบสองทั้งหมดกำลังสองบวก y กำลังสองน้อยกว่าสอง ใช้วิธีการยกกำลังสองทั้งสองข้างเหมือนเดิมนะคะ ได้ x ลบสองกำลังสองบวก y กำลังสองน้อยกว่าสอง ดูลักษณะของสมการ แสดงแสดงว่าสมการนี้ก็คือวงกลมเหมือนเดิม อันนี้วงกลมที่จุดศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์ใช่ไหม ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นวงกลมที่จุดศูนย์กลางอยู่ที่สอง ศูนย์นะคะ ก็มาช่วยกันวาดกราฟมีแกน x แล้วก็แกน y นะคะ ครูจะวาดกราฟแรกก่อนเนาะ กราฟแรกเนี่ย เขาให้วาดวงกลมที่จุดศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์ รัศมีสาม รัศมีสาม อันนี้คือสามนะคะ ก็วาดวงกลมออกมา อ่ะ ถัดไปกราฟตัวที่สอง เขาให้วาดวงกลมรัศมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ อันนี้กำลังสองนะคะ กำลังสองทั้งสองข้างตรงนี้นะ เป็นวงกลมที่จุดศูนย์กลางอยู่ที่สองใช่ไหม สอง ศูนย์ สองอยู่ตรงนี้ ศูนย์ก็อยู่ตรงนี้ แสดงว่าจุดศูนย์กลางอยู่ตรงนี้ รัศมี รัศมีตรงนี้ก็คือรัศมีสอง ก็วาดเป็นวงกลมออกมา จุดไว้ก่อนทั้งสี่มุมแล้วก็วาด อ่ะก็จะได้วงกลมออกมานะคะ และตอนนี้นักเรียนดูนะ โจทย์ใช้คำว่าอะไรลูก ใช้คำว่าและ และหมายความว่าอะไร และหมายความว่า intersect ต้องดูว่าพื้นที่ของกราฟสองตัวนี้ intersect กันตรงไหน เราก็ต้องแรงเงาตรงส่วนนั้นแล้วตอบ ตอนนี้วงกลมวงแรกของเรา มันมากกว่า เห็นไหม มากกว่าหรือเท่ากับ นั่นหมายความว่าพื้นที่ของวงกลมวงแรกอะ วงกลมสีเขียวอะ คืออยู่ข้างนอกทั้งหมด แล้วก็วงกลมวงที่สอง เขาบอกว่าใช้คำว่า น้อยกว่า เห็นไหมคะ น้อยกว่าเฉยๆ ไม่มีเท่ากับ แสดงว่าวงกลมวงที่สองตัวเนี้ย หนูต้องปะด้วย แล้วก็กราฟที่สองเนี่ย มันใช้คำว่าน้อยกว่าใช่ไหม แสดงว่ามันเอาตัวด้านในของวงกลม แล้วถามว่าทั้งสองวงอ่ะ พื้นที่มันจะทับซ้อนกันตรงไหน เพราะมันใช้คำว่า intersect พื้นที่ที่ทับซ้อนกันมันก็คือพื้นที่ตรงนี้ นี่ก็คือกราฟคำตอบของข้อนี้นะคะ